ช่วง SME อาเซียนสัปดาห์นี้ พาไปทำความรู้จักอีกหนึ่งธุรกิจร้านอาหารในกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมากับร้านที่มีชื่อว่า Ko Piteria เป็นร้านอาหารนานาชาติขนาด 44 ที่นั่ง ที่เกิดขึ้นจากการร่วมลงทุนระหว่างหุ้นส่วนชาวสิงคโปร์กับชาวเมียนมาตั้งอยู่ในย่านคัมมยุทธทาวน์ชิป ซึ่งถือเป็นย่านการศึกษา เป็นแหล่งชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาจำนวนมาก เนื่องจากเป็นที่ตั้งของโรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่ง อีวาน นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างชาวสิงคโปร์ หนึ่งในหุ้นส่วนร้านโกพิเทเรีย เล่าถึงที่มาของการร่วมลงทุนว่า มีเพื่อนชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์เยอะมาก วันหนึ่งมีโอกาสมาเที่ยวย่างกุ้ง มองว่าร้านอาหารเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพ อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการลงทุนก็ไม่สูงมาก จึงตัดสินใจชวนเคน เพื่อนสิงคโปร์ที่เป็นเชฟมาลงทุนเปิดร้านอาหาร โดยร่วมกับหุ้นส่วนชาวเมียนมาคือเบลลี่ ซึ่งเป็นคุณป้าของเพื่อน โดยแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แบรี่ดูแลเรื่องการตลาด อีวานดูแลพนักงาน และเคนเป็นพ่อครัว ทั้งนี้ร้านโคเพเทเรีย จำหน่ายอาหารนานาชาติทั้งสิงคโปร์ มาเล อาหารตะวันตก จำพวกเบอร์เกอร์และสปาเกตตี้ รวมถึงอาหารเมียนมาบางเมนูที่ได้รับความนิยม โดยมีอาหารกินเล่นให้เลือก 11 รายการ อาหารจานหลัก 9 รายการ และเมนูเครื่องดื่มเกือบ 60 รายการ โดยเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ Curry Chicken เป็นแกงกะทิไก่คล้ายมัสมั่น และ Boneless Grilled Chicken หรือไก่ย่างไร้กระดูก อีวานบอกว่าวางคอนเซปต์โคพิเทเรียให้เป็นร้านโมเดิร์น สะอาด ติดแอร์ มี Wi-Fi แต่ไม่หรูหราจนโดดเด่นจากบรรดาร้านอาหารในละแวกเดียวกันมากนัก อาหารจานหลักราคาเฉลี่ย 25,000 ถึง 30,000 จาร์ดซึ่งถือว่าเป็นราคาปานกลางไม่สูงมาก เพราะเจาะกลุ่มตลาดนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ รวมไปถึงกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในกรุงย่างกุ้ง ส่วนมากจะเป็นคนญี่ปุ่นและเกาหลี นอกจากนั้นก็มีกลุ่มคนเมียนมาที่เป็นพนักงานออฟฟิศเข้ามาเป็นลูกค้าด้วยเช่นกัน อีวานบอกว่าการแข่งขันธุรกิจร้านอาหารในกรุงย่างกุ้ง ถือว่ายังไม่ดุเดือด แต่สิ่งที่ท้าทายก็คือ คนเมียนมายังมีวัฒนธรรมห่ออาหารกลางวันไปรับประทานที่ทำงาน ดังนั้นร้านของเขาจึงต้องหาวิธีดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การปรับราคาเพื่อให้ลูกค้าสามารถจ่ายได้ การแจกใบปลิวโฆษณาร้าน การทำโปรโมชั่นแถมของหวานเมื่อซื้ออาหารคาว การบริการส่งอาหารถึงที่ในรัศมีที่ไม่ไกลจากร้านมากนัก ไปจนถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram ปัจจุบันลูกค้า 90% จะเป็นกลุ่มที่เข้ามารับประทานในร้าน อีก 10% เป็น Delivery และ Takeaway ก่อนจากกันอีวานให้คำแนะนำการลงทุนในเมียนมาว่า ธุรกิจร้านอาหารมีแนวโน้มเติบโตที่ดี เนื่องจากจำนวนชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในเมียนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ชาวเมียนมาเองก็เปิดใจยอมรับอาหารต่างชาติ และกล้าลองอาหารแปลกใหม่มากขึ้น แต่ผู้ลงทุนก็ต้องศึกษากฎระเบียบของเมียนมาให้ดี แม้กฎหมายระบุว่าสามารถลงทุนได้ 100% แต่ผู้ลงทุนต่างชาติก็ยังต้องพึ่งพาหุ้นส่วนที่เป็นคนท้องถิ่นในเรื่องการเช่าพื้นที่ และการสั่งซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศ เพราะกฎหมายกำหนดให้ชาวเมียนมาเท่านั้น ที่สามารถทำธุรกิจ trading นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศได้ ขณะที่คนต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตในเรื่องนี้